งั้นวิปัสสนาก็คือการเห็นแจ้ง ผู้ปฏิบัติวิปัสสนาก็คือนักดูธรรมชาติทั้งหลายตามที่เป็นจริง ธรรมชาติในที่นี้หมายถึงรูปธรรมนามธรรม จะแยกเป็นอะไรก็ได้ เป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ได้เป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็ได้ หรือจะ ดูในฐานะที่เป็นขันธ์เป็นธาตุเป็นอายตนะ อะไรก็ได้แล้วแต่มันกำลังทำหน้าที่อย่างไร ขยันดูแล้วก็จะเห็น ขยันคิดโดยการใช้เหตุผลแล้วก็จะเตลิดเปิดเปิงไปทางไหนก็ไม่รู้ ไม่รับประกัน งั้นเอาข้างดูไว้เรื่อยไป เพื่อเห็นตรงตามที่มันเป็นจริงอย่างไรอยู่เรื่อยไป คำมันปนปนกันอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ ที่จริงก็เป็นคำเดียวกันแหละคือดูแล้วก็เห็นอยู่ คำว่ารู้นี่รู้เพราะดู มันรู้จัก ดูจนรู้จักใช้คำว่ารู้ ไม่ใช่รู้เพราะใช้เหตุผลตามวิธีของตรรกวิทยาหรือวิชาวิธีของปรัชญา อย่างนั้นจะไม่เห็นไม่เห็นธรรมะในแนวของพุทธศาสนา คือเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจนเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด นี่ผมพูดได้แต่หัวข้อ คือว่าหลัก ของถ้อยคำ จะต้องเอาไป ทดสอบสังเกตดูว่ามันเป็นอย่างนี้หรือไม่ ถ้าให้มันเป็นอย่างนี้แล้วต่อไปก็จะได้ ขยันดู อย่าใช้ความคิดนำเรื่องให้มันมากมายนะ นั่นคือถ้าเคยเรียนนักธรรมเรียนบาลี อะไรมามากๆแล้วมันก็ชินแต่ที่จะใช้ความคิด นำไปตามที่เคยได้ยินได้ฟังหรือได้จำมา การดูลงไปจริงๆที่สิ่งนั้นไม่ค่อยจะมี แล้วก็จำได้แต่ตัวหนังสือ ไม่รู้ไอ้ตัวขันธ์จริงๆนั่นคืออะไรตัวอายตนะจริงๆนั่นคืออะไร เมื่อไรมีขันธ์เมื่อไรมีอายตนะ มันสอนกันจนเสียว่าเรามีขันธ์ทั้งห้าอยู่ตลอดเวลา เนี่ยงมงายที่สุด เราไม่ได้มีขันธ์ทั้งห้าอยู่ตลอดเวลา เรามีขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง สลับกันไปหรือทยอยกันไป เรามีขันธ์เฉพาะเมื่อจิตมันทำหน้าที่รับอารมณ์ ทางตาเป็นต้น แล้วกำลังรู้สึกอยู่เป็นขันธ์นั่นเป็นขันธ์นี้ เป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขาร ก็มีขันธ์ทีละขันธ์ไล่กันไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดๆไปเดี๋ยวดับเราจะมีขันธ์ทั้งห้าพร้อมกันในขณะเดียวกันไม่ได้ แต่ว่าเราเรียนในโรงเรียนดูคล้ายๆว่ามันได้ที่หนักกว่านั้นอีกก็ก็จะจะถึงกับว่าแม้หลับอยู่ก็มีขันธ์ทั้งห้าอย่างนี้ก็มี เมื่อไม่รู้จักตัวขันธ์ คืออะไรอย่างไรเมื่อไร ถ้าจะดูมันถูกก็ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนมันก็ดูไม่ถูกตัวขันธ์นั่น แล้วก็จะเห็นว่าขันธ์ไม่เที่ยงนี่มันก็ไม่ได้ จะเห็นขันธ์ว่าไม่เที่ยงไม่ได้เพราะมันไม่รู้ว่าตัวขันธ์อยู่ที่ไหนมันไม่ดูถูกตัวขันธ์ อย่างดีมันก็จะถูกตัวธาตุ ดินน้ำลมไฟรวมกันเป็นกายอะไรอยู่นี่ มันยังไม่ได้ทำหน้าที่อย่างขันธ์สักทีคือยังไม่ได้เป็นรูปขันธ์ เราจะไม่มีรูปขันธ์อยู่ตลอดเวลาได้แต่เรามีดินน้ำลมไฟให้เป็นรูปธาตุนี้ได้ จะเป็นรูปขันธ์ต่อเมื่อมันทำหน้าที่ เป็นรูปตามันทำหน้าที่ของมันขึ้นมาให้สำเร็จการเห็น เมื่อรูปข้างนอกมันมา ถึงเข้ากับตา ที่ทำการเห็น ไอ้รูปขันธ์โดยสมบูรณ์มันจึงจะเกิดขึ้น มันมีความรู้สึกเป็นผัสสะเป็นเวทนามันจึงจะมีเวทนาขันธ์เกิดขึ้น ถ้าเราอยากจะดูรูปขันธ์เราต้องรู้มันเกิดเมื่อไรแล้วก็ดูว่ามันไม่เที่ยงอย่างไรถ้าเราดูเวทนาขันธ์เราต้องดูว่ามันมันเกิดเมื่อไรมันเกิดอย่างไรแล้วก็ดูไปที่นั่น ก็รู้ว่าเวทนาขันธ์มันไม่เที่ยงอย่างนี้เป็นต้น นี่เรียกนี่เรียกว่าดูแล้วเห็นนี่คือวิปัสสนา ถ้าอย่างนั้นต้องคำนวณว่ามันคงจะอย่างนั้นมันคงมีอยู่ที่นั่นเวลานั้นแล้วมันก็ไม่เที่ยงเพราะว่ามันคงจะเปลี่ยนแปลงเรื่อยนี่เป็นต้น นั้นไปศึกษาสมัย ขันธ์เกิดเมื่อไรอายตนะเกิดเมื่อไรแต่ละอย่างไม่เที่ยงอย่างไรก็ดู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  จนกว่าจะเห็นตามที่เป็นจริงแล้วก็เบื่อหน่าย เนี่ยหัวใจของวิปัสสนา หรือจะเรียกว่าเคล็ดของวิปัสสนา หรือจะเรียกว่าอาการของวิปัสสนาแล้วก็ได้ทั้งนั้นนะถ้ามันเป็นการดูและเห็น จะเป็นการคิดนำแล้วก็เป็นเรื่องของ โมหะไม่ทันรู้ก็ได้ นั่นจึงหวังว่าท่านที่ เป็นนักวิปัสสนากระทั่งเป็นอาจารย์ วิปัสสนาควรจะ สนใจ เรื่องนี้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จะได้ปรับปรุงให้มันเป็นวิปัสสนา ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนก็จะถึงที่สุดเห็นแจ้งได้ ก็สำเร็จประโยชน์ เมื่อเป็นผู้เห็นแจ้ง เรียกว่าวิปัสสโกแปลว่าผู้เห็นแจ้งวิปัสสนาแปลว่าการเห็นแจ้ง วิปัสสีผู้ตามดูอยู่เป็นปกติ นี่มาถึงตัววิปัสสนาแท้ เมื่อเป็นสมาธิเมื่อฝึกให้เป็นสมาธินั้นยังไม่ใช่เป็นวิปัสสนา เป็นแต่เพียงเตรียม วิปัสสนา เตรียมเพื่อวิปัสสนาเตรียมจิตเพื่อวิปัสสนา เตรียมจิตเพื่อทำทำการดู เดี๋ยวนี้เราเอาบวกเข้าเข้าด้วยกันทั้งเรื่องของสมาธิและเรื่องของปัญญานี่ว่าเป็นวิปัสสนา คำว่าวิปัสสนาจึงกินความลงไปถึงการทำสมาธิ ก่อน แล้วก็ทำการดูอนิจจังทุกขังอนัตตาทีหลัง ถ้าท่านผู้ใดเคยชินแต่เรื่อง คิด ไปตามความจำ ที่เรียนมาจากหนังสือ เขาก็ขอให้เลื่อนชั้นเสียที ที่ทำมาแล้วนั้นมันไม่ได้ผิดอะ มันไม่ได้ผิดแต่มันอาจจะผิดต่อไปก็ได้หรือมันจะไปตายด้านก็ได้ มันต้องเตรียมตัว เลื่อนชั้นกันเสียที ให้เข้ามาสู่ สายสู่แนว ของวิปัสสนาคือมาสู่การตามดู ดูแล้วก็เห็น ถ้าเห็นตามที่เป็นจริงก็จะเบื่อหน่ายจะคลายกำหนัด และจิตมันก็จะหลุดพ้น จากสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่น ที่พูดนี้ไม่ใช่กันนักกันแหน กระทบกระเทียบอะไรไม่ใช่ แต่พูดด้วยหวังว่าจะได้ ทดสอบ